ที่ทุกคนมื้อนี้ออกสวนเนาะ มื้อนี้ออกสวน
เขาว่าสร้างเขาว่าสร้าง
แถวว่าสร้าง มาเฮ็ดกิน
มันจะได้เซ็นเซอร์บ่เปลี่ยน
บ่บ่ เนาะเริ่มเริ่มจากอ่า เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าหยังก่อนนี่เขาเขาเอิ้นว่าหยัง เขาเอิ้นว่าหยังนี่ แล้วมึงสิว่าหยังเขาเอิ้น <laughs> บ่เขาเอิ้นว่าหยัง บ่เขาเอิ้นว่าหยังเธอ
เริ่มอะไร
เขาเอิ้นว่าหยังนี่
คันชม
ขั้นส้มเนาะกำลังสิเฮ็ดขั้นส้มเนาะ ถามว่าสร้างเนาะมื้อนี้ เมนูก็จะมีหลายอย่างเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายรีวิวให้เบิ่งแต่ละขั้นตอนเนาะ มีขั้นส้มเนาะ
อยากให้จะมากิน
โอ้ยเอาเมนูที่สองเนาะว่าได้แม่นหยังนี่โดเมนูที่สองนี่
อ่าปลาเผาเนาะ
ปลาเผาเนาะ เมนูที่สอง น้องดูดน้อง ปลาปลา แก้วแก้ว <laughs> ได้บ่ได้บ่ โอ้แห้วเนาะดอกนี้แห้ว ดอกต่อไปดอกต่อไป โอ้บ่ได้คำนี้เอาใหม่เอาใหม่ เขาว่าสร้างมือ บรรยากาศลมแรงหลาย
ตกลงกันพื้นที่ไหม เรื่องเมฆ เอาบ่
นี่ทงเมฆนอนพุทธ
พ่อครัวประจำ
เอ้ยมึงได้บ่เลย
พ่อครัวประจำเธอเธอ
คันคันสิเอา
โอ้เต็มกำมือเลยนะพ่อครัว แจ่วยังนี่พ่อครัวแจ่วยังนี่ แจ่วยังนะ
เดี๋ยวจำปลา
น่า อยู่สวนคือเก่าอยู่สวนคือเก่า
คันเอากะทิลงมันจะเป็นอะไร มันสิหวาน มันสิหอมบ่
จำกันมัน จะเข้าคน
เผ็ดผงลงเนาะ
เจ็ดเอสเลยนะ
เบิดละเลยเบิด
อะไร
เออ
เบิดทงอ่ะ
มันจะคิ้ว
โอ้ เอาเลยเลยเลย
บอเตะอันเดียวกันกับบักเธอเลย
คือบ่ไหวดีๆอ่ะ
เสี่ยวเป็นอะไร
ลอกเลย
โอ
โอ้้ย
โอ้แบะ
ไอ้ป่ะ เขาแบะเขาหลาบอกมา
โอ้ย้อนแสงอีก <laughs> ย้อนแสงให้กูอีก
เอาจานมา เอาจานมาจากเอาจานมานำน่ะ
มาเด้อ มามาในกล้องมาในกล้อง